โอ้ ดูดีจังเลย อุ้ยขี้เถ้าจ้ะพี่น้อง อุ้ยงาม อุ้ยกำลังแตก สามดอกสี่ดอก อู้แตกเรียงกันเลยพี่น้อง อยู่กลางทางข้างทางเลยพี่น้องเนี่ยข้างทางรถจอดนี่แหละ เอ้ยสวยสวยสวย อืมลักษณะเห็ดขี้เถ้าจ้ะพี่น้องอืม ก็จะเป็นนี่เป็นขุยๆเป็นใหญ่ๆ ออกสีเทาๆค่ะพี่น้อง อ่ะ อี แต่ละหมองก็เกิดบ่ บ่อ่าคือกันค่ะพี่น้องหมองดอกน้อยบอกดอกใหญ่นะพี่น้องจ๋าอืม นี่คือลักษณะของเห็ดขี้เถ้าเด้อพี่น้องเด้อนี่ ใครไม่เคยเก็บไม่เคยกินก็อย่าเก็บจ้ะพี่น้อง บ่มั่นใจเฮาก็บ่เอาแหละนี่ แต่ว่าผู้ดำเนินช่องฮู้ ฮู้เห็ดค่ะพี่น้องนี่คือเห็ดขี้เถ้าเนาะนี่ลักษณะเพิ่นสิเป็น ขาป่องๆจั่งซี้ละ ปุ้งๆใยเพิ่นก็มีเป็นใยๆจั่งซี้จ้ะ ก็จะเป็นใยๆแบบนี้ เป็นเทาๆนี่ล่ะค่ะนี่ นี่พอเราลูบ ลูบลูบจั่งซี้ นี่ก็จะเป็นสี ไข่ๆขาวๆออกจั่งซี้ค่ะพี่น้อง แกงแซ่บค่ะพี่น้อง ผู้ดำเนินช่อง มักแรงค่ะพี่น้อง ม้วนแตกนี่เอาไว้มื้อหน้าเราจั่งสิมาเอาจ้ะ ปั๊บ เห็ดขี้เถ้าเนาะ นี่ล่ะจ้ะพี่น้อง การสังเกตเบิ่งเห็ดขี้เถ้าเด้อพี่น้องเด้อ อ่า ถ้าไผบ่แน่ใจบ่มั่นใจ อย่าเอาค่ะพี่น้องค่ะ อ่า นี่ล่ะลักษณะเห็ดขี้เถ้าค่ะพี่น้อง อืม